สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ A D R Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป ศรีสะเกษเขตสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันเด็กหญิงพชรพร ขันทอง นักเรียนชั้น ป ห้าทับแปด ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงอลิสรามุขขันธ์ นักเรียนชั้น ป ห้าทับแปด ห้องเรียนพิเศษ EP ค่ะ
สวัสดีค่ะแอม วันนี้เรามาเจอแฟนข่าวอีกครั้งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีข่าวอะไรบ้างคะ
งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลดำรงรับรางวัลนุ่งผ้าไทยใส่บาตรประเภททีมของจังหวัดศรีสะเกษ
ยาจา มะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ได้นำบุคลากรรับรางวัล นุ่งผ้าไทยดีเด่นของจังหวัดศรีสะเกษจากนายอนุพงศ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในโครงการศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ณ ลานโคปุระ สวนเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ จังหวัดศรีสะเกษ
เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
ช่วงนี้บางโรงเรียนก็เริ่มจะปิดเรียนแล้วนะครับ ในสายโรงเรียนมัธยม ท่านที่ยังง่วงเหงาหานอนนะครับ ก็จิบกาแฟคาร์บอรีกาแฟนะครับ วันนี้กาแฟสดโรบัสต้าจากศูนย์วิจัยพืชสวนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่สบายนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าภาพหลักฝ่ายสถานที่นะครับ เทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับนำโดยท่านนายกฉัตรมงคลอารักษ์กุลเกียรติและทีมงานพี่น้อง
ผู้อำนวยการนำคณะครูเข้าร่วมงานเกษียณอายุราชการกลุ่มโรงเรียนเมืองกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญวิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ได้นำคณะผู้บริหารคณะคุณครู เข้าร่วมงานเกษียณอายุราชการกลุ่มโรงเรียนเมืองกัน โดยมีคุณครูผู้เกษียณอายุราชการ สี่ ท่าน โดยได้รับเกียรติจากนายลิขิตเพ็งประสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ มาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ ณ หอประชุมพลังบุญ
ซึ่งหน้างานของพวกเรา
สำนักงานเขตพื้นที่
ของพี่ๆสมัยก่อน
การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่
ไม่ได้ราบรื่นเหมือนรุ่นพวกเราตอนนี้นะครับ แต่ก่อนอยู่บนความขาดแคลน แต่ก่อนต้องสอบบรรจุนะครับต้องอยู่ไกลถิ่น สิ่งต่างๆก็ไม่ครบครันแบบนี้การเดินทางก็ลำบาก ประกอบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ กว่าจะถึงก็บอกยุคแห่งความผันผวน
หมดข่าวหรือยังคะแอม
หมดแล้วค่ะ งั้นเราลากันเลยนะคะ พวกเรา A D R Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ